ไปดูหน่อย อุ้ยไหนไหนไหน อุ้ยหอยใหญ่หอยใหญ่ จิกกีหอยใหญ่
อืม เน้นจังเลย
<laughs> ไม่เดี๋ยว เอฟ ซี ไม่รู้ไงว่าตอนนี้มีหอยแมลงภู่ตัวใหญ่แล้ว อืม นี่นะแบบไม่ปลาร้านะครับ นี่จุกๆเลยนะครับ หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ร้านยำครกจกกีนะนี่เปิดร้านใหม่นะคน มุงเต็มหน้าร้านหลังร้านเลยไปทักทายน้องบีทกันนะครับ น้องบีทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่อันนี้เป็นยำ นี่มาถึงก็เจอเลยนะอันนี้ยำอะไรนะ
จ้า
จกกียกร้าน
จ้า ปลาร้าไม่เอ่ยปลาร้าไหมคะ
นี่เป็นยำเลยเอ่ย
จกกียกร้านค่ะ
อ๋อเป็นน้ำยำเนาะ นะจกกียกร้านวันนี้เจ๊กีมาทำงานเองนะ
เจ๊กี้จะไปเที่ยวหมอลำ
จะไปเที่ยวไหนนะ
หมอลำ
เอาวันนี้มีหมอลำเหรอ
มีสิ
หมอลำที่ไหน
ขี่รถมาไม่ดูเวทีเหรอคะเนี่ยตรงเนี้ย
นู่นพี่มาจากทางบางแสนนู่น
ฮะ
พี่มาจากทางบางแสน พี่ไม่ได้
เลย
นี่เป็นน้ำยำจกกียกร้านนะครับ วันนี้น้ำทะเลขึ้นนะบรรยากาศด้านหลังดีมากเลย
โอ้มีเรือด้วย
มีเรือวิ่งด้วยนะกลางทะเลนะ
ไปไหมคะ
ไปไหนครับ ไปนั่งเรือเล่นกับน้องกี
เป็น ใช่ ใส่ชูชีพด้วยนะ
ฮะหนูว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวหนูก็ตกน้ำตาย
<laughs> นะเป็นน้ำยำจกกียกร้านนะเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบทางร้านกันนะเปลี่ยนตู้ใหม่ละ นี่นะดูตู้ใหม่น้องเขานะนี่นะโอ้โหใหญ่ใช้ไล่กว่าเดิมนะ เดี๋ยวนี้เริ่มจัดใหญ่จัดเต็มนะ นี่บรรดาไข่นะ นะแซลมอนนะครับ เป็นปูม้า หอยนางรม หอยแมลงภู่แล้วก็ปลาหมึกนะครับ
มีน้ำเติมกระป๋องปะ
นี่มาถึงก็เจอจกกียกร้านเลยนะ
วันนี้ลูกค้าโทรมาอีกคนนึง
โทรมาว่า
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากกรุงเทพ
ถามจริง
จริง เดี๋ยวมาประมาณทุ่มกว่ามั้ง
ลุง ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
แม่
กระเทยนี่แหละกระเทยเหมือนกันค่ะ
แสดงว่า <laughs>
ไม่ต้องมีพิศวาสค่ะ ไม่มี
อ๋อหนึ่งทุ่มจะมา
อืม
สั่งยำไว้หรือยังครับ
บอกว่าเหลือโจกีไว้ให้หน่อยนะ
เหลือจกกียกร้านไว้
โทรมาใน
อ๋อ
เฟซบุ๊ก นะ
อ๋อทักมาในเพจนะ
อืม จดเลยนะคะ
นะน้ำปลาร้าประชาแตกนะ น้ำปลาร้าที่ทุกคนหลงไหลนะ
บางวันหวานบางวันเค็ม
<laughs> แล้ววันนี้อะ
อร่อย
วันนี้แซ่บนัว
หายเมื่อวานนั่นแหละ
ฮะ
หายเดียวกันกับเมื่อวาน
อ๋อ
วันนี้อร่อยชัวร์
อร่อยชัวร์ไม่มั่วนิ่มนะ อันนี้เป็นยำปูม้า
อืม
กันไกลไปไหนอีกลืมมามา
ลืม อืม เป็นเรื่องปกติ
ฮะ
เป็นเรื่องปกติของที่กีเขา
ลืมมั่งอะไรมั่งเนาะ
ลืมตลอดไม่ต้องลืมมั่งค่ะ
ลืมทุกวัน
เมื่อวานก็ลืมเอาที่บีบมะนาวมา
ไหนเมื่อวานเนี่ย
เออ
แล้วเมื่อวานจะคั้นไง
ขี่กลับไปเอาใหม่
อ๋อ นี่เป็นยำทะเลรวมนะครับ นะก็จะให้กันจุกๆแบบนี้เลยนะ นี่นะ นี่ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าทานมากนะครับ
จดเลยนะคะ
ต้มหูสวยอะวันเนี้ย เจ๊กีต้มหูสวยมากเลยไหนดูใกล้
สวยไหมครับ
ไหนดูใกล้ น่ารักสุดติ่งกระดิ่งแมว ด้านนี้เลยครับ
ค่ะ
น้องโอ๊ตเนี่ยเป็นนาย
มาเอาอันใหญ่มาเปิดฝาเลยจะราด อันนี้เพิ่มไหลบัวให้หน่อย
อันนี้เป็นจกกียกร้านนะ นี่นะอุ้ยหอยแมงภู่ตัวเบ้อเร่อเลย มั่นใจว่าหอยนะ
โหยหอย
หอยจิกกีใหญ่จริงๆ
อืม
อืม อะไรอะมองหน้าไหมเหรอ
รู้ได้ไง
ก็หอยมันใหญ่อะ
ครับ อืม
หอยใหญ่ไปบอกหอยเล็กได้เหรอ
แล้วแต่นะ
<laughs>
ไหลบัวหน่อย
นะ
วางไว้ก่อนนะคะ
ยั่วๆเลยนะนี่นะให้ดูก่อนนะ นี่เป็นจกกียกร้านนะกล่องไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับนี่นะ นี่เป็นทะเลรวม ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเปลี่ยนเป็นเจ๊กีหอยใหญ่นะ
<laughs> แกง
เอาหอยใหญ่จริงๆ ไม่ได้มีแต่เปลือกนะเนื้อล้วนๆหอยแมลงภู่นะ
มามาหยิบมา
อันนี้เพิ่มไหลบัวนะครับ
ก็เรียก
ยำแซ่บๆจ้า นะโอ้โหจุกๆไปเลยนะครับ นะ นี่เป็นทะเลรวมจุกๆเลยนะนี่นะ
ว่องว่อง เช้า
ต่อด้วยยำอะไรครับเจ๊กี
ทะเลรวมค่ะ
ทะเลรวมอีกแล้วนะเมนูนี้ออกดีมากนะครับ ไม่ปลาร้า
ไม่ปลาร้าค่ะ
ไม่ปลาร้าเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นนะ นะ แบบไม่ปลาร้านะ ดูดูเวลาน้องกีเขาตำเขาจะโยกเลยนะ
โยกรถ
โยกยังไงโยกไงตำแล้วโยกไง สั่งได้เลยนะครับ เจ๊กีมีน้องหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ฮะหนูมีน้องเหรอ
มี สามเดือนกว่า
อันนี้ชุดใหม่ไหมเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวนี้แหม
ทีแรกว่าจะไปตัดแต่มันตัดไม่ทัน แล้วเหมือนมันมีท้องด้วย
เดี๋ยวนี้รู้สึกก็มีแต่ชุดใหม่ๆนะ
เหมือน เหมือนอิ่ม
ฮะ
น้ำน้ำปลาให้หน่อย
นะนี่เป็นน้ำยำทะเลรวม ไม่ปลาร้า
ไม่ปลาร้า
ฮะ
ไม่ปลา
ไม่ปลาร้านะครับ เอาวันนี้ชิมเองได้แล้วใช่ไหม
พอได้
พอได้แล้วนะครับ
โอ้ยไม่ว่าง โทษนะจ๊ะ เอ้าโอ้ย
โอ้ยฝาหัก
<laughs> ดีนะบอกไว้ก่อน
โซ่หลุดโซ่หลุด
หาแกงฉันนะ ตู้ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ร้านไหนเขาทำกัน
ตู้ ฝาตู้กับฝาหมดลูกค้า
เปิดไม่ได้แล้วทีนี้ ตู้ใหม่สองวันพังแล้ว
ตู้ใหม่สองวันพังแล้ว
โอ้โหเจริญพรญาติโยม
ก็หนูง้างมันแรงเนี่ย
ไม่หนูละง้างเบาๆแล้ว
แล้วหนูทิ้งไปแรงมันก็หักดิ
มันแกงหนูอีตู้
นี่ไหนดูหอยดิดูหอยหน่อย
เกือบหัวแตก
อืมขอดูหอยก็ไม่ให้ดูเจ๊กีหวงหอย
นี่ไงดูหอย
ไหนดูหน่อย อุ้ยไหนไหนไหน อุ้ยหอยใหญ่หอยใหญ่ เจ๊กีหอยใหญ่
อืม เน้นจังเลย
ไม่เดี๋ยว เอฟ ซี ไม่รู้ไงว่าตอนนี้มีหอยแมลงภู่ตัวใหญ่แล้ว อืม นี่นะแบบไม่ปลาร้านะครับ นี่จุกๆเลยนะครับ ได้ฟังอีกนะ
ปลาหมึกหมดปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
นี่เป็นยำ
ยำแซลมอนเผ็ดเผ็ด
แซลมอนเผ็ดๆ
จ้า มา
แยกน้ำหมดเลยปลาร้า
โอเคได้ค่ะ ค่ะ
อันนี้โอนได้ใช่ไหมคะ
โอนได้ค่ะ
ได้ครั บ
โอ้วันนี้เราทะเลรวมออกเยอะจังเลย
เราทะเลรวมออกรัวๆวันนี้
อืม หนูท้องอ่ะพี่มาหาหนูทุกวันมันเริ่มไม่ได้มาแล้วนะ
ไหนดูไหนดูโอ้
โอ
ย้
ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หนุ่มรับผิดชอบเอง
<laughs>
นี่นะได้ยินกันทั่วประเทศนะ
พี่เปิ้ลจะมาแกะแขกกีหนูไหม ไม่ได้
เขาได้ยินกันทั่วประเทศแล้วนี่พูดไปนี่
เออ
อันนี้เป็นยำ
เหลาม่อนบวกปลาหมึก
เหลาม่อนบวกปลาหมึก วันนี้หอมไข่เจียวจังหิวข้าวแล้ว
อืม เมื่อวานไม่ได้กินฝนตก
นี่น้ำปลาร้าสุดผีบอก
ใครมา มาถึงก็กินข้าวเลย อ่ะ
นี่นะวันนี้วันนี้มีใครมาเอ่ยนี่ใครครับ
สวัสดีครับ
ช่องไหนครับ
โอ้
ป่วนป่วนปันปันครับผม
ช่องไหนนะ
ปันป่วน Channel ครับ
ครับฝากไปติดตามด้วยนะใครชอบสายฮาๆนะไปช่องนี้ได้เลยนะครับ
ไม่ต้องติดตามก็ได้กดดูอย่างเดียวก็ได้ครับ
เออเป็นไงล่ะ ไม่ต้องติดตามนะคะกดดูอย่างเดียว
โอเคครับ
ไม่ติดตามมันจะแจ้งเตือนเหรอ หืม
อันนี้เป็นปั่นป่วน Channel นะฝากไปกดติดตามก็ได้นะครับ เอฟ ซี หนุ่มเมืองชล Channel นะ เป็นพันธมิตรกันนะครับ
อ้าวเลยวันนี้แม่ค้าไข่เจียวไม่มาเหรอ
แกทำคลิปอ่าไข่เจียวอันนั้นน่ะคนดูอย่างเยอะเลยนะไข่เจียวบุบบุบอ่ะ อีไข่ฟองบุบบุบอ่ะ
ข้าวเหรอเลย
ใช่ใช่
หนูเข้าไปดูอยู่หนูบอกโอ้
อันนี้เป็นเหลาแซลมอนบวก
หมึก
บวก ปลาหมึกนะ
หมดแล้ว
นี่ นี่
ลากหมึกไปกินในน้ำไหม
<laughs> ตัวอะไรแล้วนั่นนะ ตัวอะไรหนู
หนูไม่รู้วันนั้นนะ
ขับรถมา
หมึกมันก็กินในน้ำได้นะคะ
ขับรถมาได้กลิ่นอยู่บางแสนได้กลิ่นปลาร้า
ได้กลิ่นน้ำปลาร้า
ผมอยู่บางแสนได้กลิ่นเลยตามกลิ่นมาน่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงอ่ะ
ไม่งั้นจี พี เอส มันเสียไงใช้ไม่ได้ต้องตามกลิ่นมา
โอ
โอ้โห้
ย
ไม่ธรรมดานะ
คือกลิ่นน้ำปลาร้าของมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะตามกลิ่น
หนูไม่ธรรมดา แกไม่ธรรมดา
แกไม่ธรรมดา
จมูกดีมากค่ะ
จมูกดีมาก
เราจะไม่แก ระวังโดนแกงนะคะมาเลยค่ะ
จี พี เอส เสียเล่นตามกลิ่นปลาร้ามาเลยนะจมูกดีมากเลยนะ
ก็บอก เอฟ ซี ช่องหนุ่มเมืองชลด้วยถ้า จี พี เอส เสียก็จำจำกลิ่นปลาร้าไว้มาแน่นอน
เอาไว้ชิมให้หน่อยเนี่ย ได้น้อยคอยนานค่ะ
นี่นะอันนี้เป็น เหลาแซลมอนบวกปลาหมึกนะครับ
อันนี้ลูกค้าบอกเผ็ดพิเศษแซลมอน
เผ็ดพิเศษแซลมอน
ให้เยอะนะวันนี้ทุกทุกกล่องเลย
เยอะมาก
เพราะว่า
แซลมอนลงราคา ลงหรือยัง
ว่า ไม่
ยังเหรอโอ้ยไหนดูไหนดู
มีหมอลำรอหนูอยู่หนูจะไปเที่ยวหมอลำ
ไหนมันตั้งไง <laughs> นี่นะโอ้ย
หนูมาขายของเอามิตรภาพ
คืออะไร
ขายของแบบเหมือนมาเที่ยวอ่ะอารมณ์เนี้ย
อ๋อมาอารมณ์แบบมาเที่ยวนะ
เอ อไม่ได้จริงจังมาก
อ๋อวันนี้จะมาเที่ยวหมอรำตั้งใจมานี่
เออ
ใช่ไหม เสร็จแล้วก็จะทิ้งรถไว้นี่เลยใช่ไหม
ใช่แล้วเดินไปเลยค่ะ
มารีวิวก็ดูวิธีการทำงานนะครับของเจ้าพ่อยำหนุ่มเมืองชลนะครับ
จะพ่อยำ
เจ้าพ่อเรียกว่าเจ้าเจ้าพ่อคลิปอ่าเจ้าพ่อ YouTube ของฝั่ง
แซลมอนบวกปลาหมึกครับ
ชลบุรีเลยนะครับ หนุ่มเมืองชล Channel นะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ลูกค้ายังไม่มา อันนี้เหล่าทะเลรวม
เดี๋ยวมาต่อด้วยเหลาทะเลรวมนะ
ยำหอยแครงยำหมูยอไข่แดงปลาร้า
อันนี้อะไรบ้างครับส้มตำไม่ใส่อะไรนะ
ไข่หมึกปลาร้าไหม ไข่หมึกหอยแครงปลาร้า
อืมจกใส่เข้าไป
ไปเลยค่ะ
แมลงวันบินค่ะ
จกใส่เข้าไปเอา
หนึ่งสองสามสี่
จกเข้าไป โกยเข้าไปพริกเป็นกิโลก็โกยเข้าไป
เอาโยโยอีก จะเผ็ด
ลูกค้าจะสาบกีแล้วหนูละ
อุ้ยสี่อย่าง
อ๋อ
สี่ครก ยำถ้าไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยเนาะ แต่มันก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
ของลูกค้าปีไหนเอ่ย
โอเคครับ
สักครู่
นวดพริกก่อน
ยำครกจกกีบอกนางสาวพันธชัย
ได้เจอกัน
หนูชื่ออะไรนะ นางสาวหัตถชัย
เจอกัน ได้เลย
นะเรามาปิดท้ายที่ครกนี้นะครกสุดท้ายนะครับ
บินไหน เหรอทะเลรวมนี่เหรอ พุงอ่ะน่าเกลียดเนาะ เหมือนชูชกเลยอ่ะ หนูแสบหน้าตลอดเลย
เหมือนพี่หนุ่มมาถ่ายเสร็จก็แสบหน้า
เออ เป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ
น้ำมะนาวให้กันแบบไม่ยั้งเลยนะ
น่ะยำม่อนกับปลาหมึกเขามาเอาแล้วโอ๊ต
เดี๋ยวมาดูครกนี้ครกสุดท้ายนะครับ น้ำมะนาวใส่กันไม่ยั้งนะ พริกโกยมีเท่าไหร่โกยใส่ไปให้หมด
มะนาวสวนหนึ่งพริกสวนหนึ่งเพราะว่าปลูกคนละถวง
โทษครับ อืมพอลูกค้ากินไปก็สาบกี
อืม โอ้ลมลมน่าจะมีลมนิดหน่อย เอ้าทำไมเงียบจังคะ <laughs>
เดี๋ยวไปเข้าช่องสอง
เราปิดท้ายที่ครกนี้นะ
เอาโทรโข่งมาด้วยผมจะได้ประกาศให้สวัสดีครับเข้าชลบุรีนะครับยำครกจกกีนะ
สแกนข้างบนไหม
เอาใหม่ครับเอาใหม่
สแกนไว้เนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
เจออีกแล้วลูกค้าประจำ นี่นะ
เออ
ถามได้เลยว่าลูกค้าเนี่ยเขามาที่นี่นะตามกินปลาร้ามาใช่ไหม ใช่นะ ยืนยันนะครับ กินปลาร้ายำครกจกกีไม่เหมือนที่ไหนในโลกนะครับ
โอ้ย คุณทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมากัน <laughs> ผ่าปูไง
กรรไกรหนูไปไหน
มันหาย
แน่บอกแล้ว
วันนี้ไม่ใช้ก็ได้
เนี่ยนะเป็นเอกลักษณ์ของยำครกจกกีนะ ไม่หายก็ลืม
เออพี่คิดว่าหนูขึ้นรถขึ้นสะพานไปมันจะไปตกตรงไหนได้มั่ง
นะเดี๋ยวเราปิดท้ายที่ เมนูนี้นะยำรวมทะเลขายดีมากนะวันนี้นะ
ขายดิบขายดีแหกกีกลับบ้านค่ะ ปลาหมึกหมดเราก็จะใส่หอย
อุ้ยดูหอยน้องบีทหอยใหญ่หอยใหญ่ น้องบีทหอยใหญ่โอ
โอ้้ยน่ากลัว
ย โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับน้องบีทขอบคุณมากครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไปเร็วจัง